ไปติดตามภารกิจของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีกันนะครับ โดยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ หก ได้ลงพื้นที่ศึกษากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยววัดชัยธาราราม และชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ จากที่เมื่อวานนี้นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ หก พร้อมคณะ เดินทางลงพื้นที่ศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และมีการประชุมการมีส่วนร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต โดยในวันนี้ทางคณะได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลอง ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ต เมื่อเดินทางมาถึงได้เข้ากราบสักการะไหว้พระขอพรหลวงพ่อแช่ม เกจิอาจารย์ที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวศรัทธาเคารพนับถือ และในวันนี้เป็นวันพระทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามากราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย การลงพื้นที่ครั้งนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายภารกิจให้ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะดูแลด้านการมีส่วนร่วม ภาคประชาชน ภาคเอกชน ในการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว เพื่อจังหวัดภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวระดับโลก และให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่จะต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ นอกจากนี้ทางคณะได้ลงพื้นที่ชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ต เพื่อผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมถึงรับทราบปัญหาอุปสรรค และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำชุมชนและประชาชน เกี่ยวกับบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต เพื่อให้จังหวัดภูเก็ตได้จัดเตรียมโครงการแผนงาน เพื่อเสนอของงบประมาณจากรัฐบาล ในการยกระดับการท่องเที่ยวต่อไปนะครับ ไปฟังเสียงของท่านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกันครับ
ได้มา ดูงานนะครับแล้วก็มานมัสการ วัดฉลองนะครับหลวงพ่อแช่มนะฮะวัดฉลองซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยผมก็เคยมาที่นี่หลายหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดภูเก็ตซึ่งดูจาก จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาขณะนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ low season ก็มีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าในภูเก็ตเนี่ยนอกจากเรามีทะเลสวยแล้วเนี่ยเราก็ยังมีพุทธศาสนาเรามีวัด ที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมันก็ทำให้นักท่องเที่ยวมาเนี่ยไม่ใช่เรามาเที่ยวเฉพาะทะเลภูเขานะครับหรือ มีอาหารดีเราก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับมันก็จะได้เป็นการว่า คนมาภูเก็ตเนี่ยเราก็ยังมาไหว้พระมาทำบุญได้อีกนะครับ